มของหวานจักเขา โอ้ย ยัดลงพร้อมกันเลย
โอ้ย กินฟูมูลกับข้าวบาดนี้ โอ้ ของแท้ สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาเบิ่งบรรยากาศกลับบ้านกลับช่องนะครับ กลับหนองบัวลำภูบ้านเกิดครับ บ่ได้กลับโดนแล้ว มื้อนี้ก็สิมีอ้ายชายกับหลานครับ มาเฮ็ดเนื้อให้กินครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิย่างว่าซั่นครับ เนื้อเสือย่าง หรือบ่เพิ่นก็สิก้อยครับ ก้อยเสือแล้วเอาไปคั่วครับ นี่มากับทีมงานลูกๆหลานๆก็มาต้อนรับนะครับ อันนี้เป็นบ้านพี่ชายครับ บ้านพี่ชาย แม่ผมก็สิอยู่กับบ้านพี่ชายนี่ละ นี่แม่ผมอายุ 89 ปีแล้วครับ ดีใจว่าลูกมาหา ฮอดบ่นอนครับ แดดฮ้อนปานใดก็มานั่งเฝ้า เอาผู้ซอยก็ซอยไปครับ ซอยบางๆ เพื่อว่าเพิ่นสิคั่ว เอาไปก้อยคั่วครับ ก้อยแล้วไปคั่ว ก้อยเสือคั่วว่าซั่นเพิ่นว่า เป็นจั่งใดกันถ้ารอชมเบิ่งครับ มาชมบรรยากาศไปครับ คั่นด้วยดอกดาวเรืองจักหน่อยเด้อ สวยๆ นี่แหละ บรรยากาศร่มรื่นดีอยู่ครับ ฮ้อน ร่มทุ่งไฮ่ทุ่งนาแหน่นิดหน่อยครับ ปูสาดปูหยังอยู่กับพื้นนี่ละ กินกันแบบนี้เลย นี่ก็อ้ายกับผู้ใหญ่บ้านครับ ผู้ใหญ่หำครับ เพิ่นก็มา มา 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 มาเบิ่งนี่ละ มาเบิ่ง อ้ายสิเอาให้เบิ่ง มา มา เนี่ยมักแฮงเด้ ข้าวน้ำซ้ำปลานี่บ่กินก็ได้ เพิ่นว่า เนี่ย สิกินให้เบิ่งเนี่ย เพิ่นว่า โอ้ย ใส่ฟูมูลกับข้าวบาดนี่ โอ้ย แต่อยากหัวแฮง คนอีหยังมาหากินฟูมูลกับข้าว มาเลี้ยงง่ายแท้ โอ้ย พุ้นน่ะ เพิ่นว่าบ่คัก ใส่อีก อ้างอีก ใส่อีก โอ้ย เฮ็ดให้เด็กมันเบิ่ง ว่าซั่นว่า โอ้ย อย่าเลียนแบบเด้อ นี่ก็แม่นะครับ นี่ก็หลาน เพิ่นก็ว่าคุยกันกับยาย ยายทวดครับ ยายทวด หลานมาหา เพิ่นก็ดีใจ เพิ่นก็มานั่งอยู่นี่ละ ฮ้อนปานใดเพิ่นก็นั่งเฝ้าลูกเฝ้าหลานอยู่นี่ละ เอา อันนี้ย่างออกมาแล้วชุดหนึ่งครับ อันนี้เอามาทดลองเบิ่งซะก่อน เพิ่นว่า ลองมือกุ๊กดู กุ๊กมันสิเป็นจั่งใด เป็นตาเปิดร้านได้บ่ ว่าซั่นว่า ผู้หนึ่งก็ก้อยออกมาแล้วครับ เอาซิมดูล่ะ ซิมดู นั่น กูเห็นแต่มึงนั่นล่ะเฮ็ดอันคลิปอยู่บ่เซา ว่าซั่นว่า เบิ่งฝีมืออ้ายดู เป็นตาสู้ได้บ่ ซั่น ผมก็เลยซิมเบิ่ง เอ้ย สุดยอดคือกันครับ อันนี้ก็ได้ ขาดหยัง ว่าซั่นว่า ผมก็เลยบอกว่า ขาดข้าวเหนียวกับจานเนี่ย โอ้ย ขาดข้าวเหนียวกับจานแนวใด คือเอาเกลือใส่จักหน่อย มันบ่คัก ว่าซั่นว่า มันบ่นัว ว่าซั่นว่า ก็เลยใส่ หลานก็ซิมเบิ่ง โอ้ย สุดยอด สุดยอด อ้าว สุดยอด ว่าซั่นว่า หลานเขยก็ว่า ใส่ดู เอามาให้พี่ชิมหน่อยเถอะ เป็นไง อ๋อ สุดยอด คอแหลกเลย แจ่ม หาลงไป ว่าซั่นว่า พู้น พู้น เอาไปทางพู้น เอาไปหาตากล้องพู้น ว่าซั่นว่า ผู้หลานก็ เอา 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 นี่เด้อ มาใหม่ๆ บ่แซ่บป่วย เนี่ย น้ำจิ้มนี่ก็สุดยอดครับ ขม ขมจนขาลอย ขมจนตาฟางครับ อันนี้ แซ่บ บ่ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้ว เฮาก็มาต่อด้วยของเย็นๆ นะครับ กินของเย็นๆ ไปแล้ว เพื่อความสดชื่นนะครับ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ